ค่าตอบแทน ชอบราคาชัดเจนแบบนี้ แบบที่บอกว่ารักแค่เธอ ฉันแค่อยากได้มากกว่านี้ ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ปฏิบัติต่อคุณไม่ดี ผู้ชายคนนี้เข้าใจ อะไรผิดหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเข้าใจผิดล่ะ ร้านอาหาร ว้าว กลิ่นมันหอมมาก อาหารในโต๊ะนั้นชื่ออะไร อาหารบนโต๊ะนี้ดูน่าอร่อยนะ มองคุณแบบนี้ฉันก็กังวลนิด หน่อย อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น เตือนสายตา ฉันกังวลว่าคุณจะทำให้พี่เย่จน ลู่หมิงหยวน ผู้ชายคนนี้อยากยิ้มชั่วร้ายขนาด นี้เหรอ แม้ว่าคุณจะหลอกคนอื่น แต่ คุณก็ควรทำอย่างจริงจัง หลู่หมิงหยวนถ้าฉันเชื่อในตัว คุณอีกครั้งฉันก็เชื่อฉันก็ เหยียบเท้าของคุณ หันหลังกลับ เธอโกรธเหรอ เขย่าหัว อนิจจา ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณ ผู้ชายถึงชอบใช้วิธีนี้ แย่มาก สูดดม ลู่มิงยูเอ็น คุณน่ารังเกียจมาก คุณหลอกฉันแบบนี้จริงๆ คุณคิดว่าฉันหลอกง่ายขนาด นั้นเหรอ มูยานคุณสบายดีไหม พี่สาวเว่ยเว่ย ฉันอยากให้เธอนั่งข้างฉัน ตกลง หยานหยาน ถ้าเกาะพี่เว่ยเว่ยแบบนี้แสดง ว่ากำลังตกหลุมรักฉันใช่ไหม ซิสเตอร์เว่ยเว่ยเจ้าคิดมากไป โดยเฉพาะหลู่หมิงหยวนเขาเป็นคนที่น่ารังเกียจที่สุด มีน้ำท่วมและสัตว์ร้ายอยู่รอบตัว มาอย่างเป็นธรรมชาติ นั่งลง ไปกันเถอะ มู่หยานเนื่องจากเป็นการลงโทษผู้ชนะควรสั่งอาหาร ยินดีครับเพียงแค่ ก็ฉันไม่สุภาพไงล่ะ สั่งมัน น่าอร่อยทุกอย่างเลย ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำหยานยานคุณอยากไปกับฉันไหม อืมโอเค มันแปลกนะเป็นไปได้ไหม ที่คุณมีอาการประสาทหลอน หลังจากปีนภูเขาหลายลูก เกิดอะไรขึ้นกับหยานหยาน สาวน้อยอายุไม่มาก แต่มีเรื่องในใจมากมาย อ่าไม่เป็นไรฉันอาจจะคิดมากไป ก็ได้ งุ่มงาม ฮ่าฮ่า อย่าลืมรอฉันนะ ห้านาทีกลับไปแล้วเหรอ มันไม่สนุกเลยเธอบอกให้ฉันรอเธอแต่เธอก็กลับไปก่อน เฮ้เว่ยเว่ยยังไม่กลับมาเหรอ บางทีฉันอาจจะทำผิดฉันคิดว่า เธอกลับมาก่อน เธอไม่ได้ออกไปกับคุณเหรอ ฉันไม่ควรโกรธเลย จริงๆโดยไม่เข้าใจสถานการณ์ฉันคิดผิดจริงๆซิสเตอร์เว่ยเว่ย ฉันจะไปอีกครั้ง ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว รอ เธออยู่ที่นี่อีกสักครู่อาหารจะถูก เสิร์ฟ จู่ๆเธอก็หายไปแบบนี้เหรอ ขออภัยขอโทษที่ถึงเวลา เสิร์ฟแล้ว พี่สาวเว่ยเว่ยทำไมคุณกลับมาตอนนี้ ลุกขึ้น เรามาค้นหาด้วยกันเถอะ โดยไม่คาดคิดมิวเยนยังคงมีความคล่องตัวที่น่าทึ่งเช่นนี้ มันแปลกจริงๆเพื่อนของ คุณจากไปแล้วแต่มู่หยานคือคน ที่คุณกังวลมากที่สุด ฉันไปดูว่าจะเจอหรือเปล่า ชายคนนี้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างหรือไม่ มันแปลกจริงๆสายเรียกเข้า Triple X พี่สาวเวเวคุณอยู่ไหม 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 ห้องน้ำ มู่หยานจะหาเว่ยเว่ยได้อย่างไร เย่อีฟานฉันควรทำอย่างไรดี ดูเหมือนว่าพี่เว่ยเว่ยยังไม่กลับมา ที่ห้องส่วนตัวพี่สาวเว่ยเว่ยมีบาง ยังเกิดขึ้นใช่ไหม ฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับคำถามนี้จริงๆ เว่ยเว่ยเป็นเพียงผู้สัญจรไปมา โดยบังเอิญ ไม่คิดว่าหลังจากอยู่ด้วยกันได้ไม่ถึงวันมู่หยานจะเป็นแบบนี้ คงจะดีไม่น้อยหากมู่หยานสามารถดูแลฉันได้มากขนาดนี้ เว่ยเว่ยอาจมีบางอย่างเกิด ขึ้นจริงๆ พี่สาวเว่ยเว่ยมีอะไรผิดปกติ เดินเข้าไป คุณไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเพื่อนของคุณเลยจริงๆ คุณไปแจ้งตำรวจเถอะ มู่หยานมากับฉันสิ หรือการช่วยเหลือผู้คนมีความสำคัญมากกว่า หลู่หมิงหยวนเราจะไปไหนกัน หากมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับ พี่เว่ยเว่ยลองคิดดูให้ดีคุณ สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ เมื่อคุณไปเข้าห้องน้ำกับเว่ยเว่ยหรือไม่ แล้วเธอก็หนีความผิดไม่ได้ สถานที่ที่ไม่ธรรมดา ดูเหมือนมีคนกำลังติดตามคุณอยู่หยุด หันหลังกลับมีคนติดตามเหรอ คุณเห็นคนนั้นไหม มองเห็นไม่ชัด หากฉันให้ความสนใจมากขึ้นในเวลานั้นฉันก็จะเป็นเช่นนั้น พี่สาวเวเวไม่รู้ว่า ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างว่าแต่คุณรู้ได้อย่างไรว่ามีบาง อย่างเกิดขึ้นกับซิสเตอร์เวเวดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนของเพื่อนสนิทของเวเวโทรมา ฉันเพิ่งรับสายคำเตือน เวเวเป็นอันตราย หยุดชั่วคราว ไปที่ห้องตรวจสอบก่อนเพื่อ ดูว่าเราจะพบร่องรอยหรือไม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ